กับราคาหมูช่วงนี้กันนะคะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากที่บ้านตอนนี้นะคะมีหมูขุน ไซส์ไล่เลี่ยกันอีกประมาณ32ตัวค่ะคอกนี้จะมีอยู่10ตัวนะคะก็อายุ ขุนนะคะ ที่แยกออกมาขุนนะคะก็4เดือนกว่าค่ะ ถามว่า ตอนนี้ราคาหมู ไม่ที่บ้านแก้วนะคะที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเนี่ยตอนนี้ราคาหมูก็ไม่ ค่อยดีอะค่ะตรงๆไม่ค่อยดีเพราะว่าเมื่อเดือนก่อนแก้วขายไปก็อยู่ที่ราคาที่50 บาทนะคะ ค่ะแต่ก็บางเจ้าก็ให้น้อยอะไรเงี้ยอันนี้เราให้เจ้าประจำค่ะที่ว่าเป็นเขียงหมูเจ้าประจำค่ะ ก็เลยได้ราคา50 บาท ค่ะก็ตอนนี้ก็อย่ารอเซตเนี้ยค่ะรอเขามาจับก็ เพราะเขาจับไปแล้ว1ชุดก็อย่ารอเขามาจับอะค่ะก็อย่ารอ ทำการ อะไรนะ ระบายของออกหมดเมื่อไหร่อะค่ะก็จะมาจับทางของเราอะค่ะก็ คอก นี้นะคะมี ข้อคิดนะคะว่าราคาหมูขุนเนี่ย นับจากเนี้ย จะราคาขึ้น จะราคาขึ้น ไปเรื่อยๆจะไม่มีคำว่าอะนะจะอะไรนะ จะราคาขึ้นอยู่เรื่อยๆจะไปแตะที่ราคา 70-80 ไอเราก็รอลุ้นว่าราคานี้ มันจะเป็นแค่การคิดมโนหรือเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นจริงใช่ไหมคะ แหมขอออกกล้องหน่อยนะอยากออกกล้องอุดอัดอุดอัดอุดอัดอยู่ใกล้ๆกล้องค่ะก็ถามว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็จะดีมากเลยสำหรับคนเลี้ยงหมูถามว่าเรากระตุ้นไหมเราก็เลี้ยงไปปกติธรรมดาไม่ได้มีการกระตุ้นอะไรเพราะว่าด้วยราคาหมู ไม่ดีถามว่าเลี้ยงทุกวันนี้ก็ เสมอตัวได้นิดหน่อย บางข้อก็เสมอตัวบางข้อก็ได้นิดหน่อยอะค่ะแต่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เฮ้ย เขากำลังไลฟ์สดอ่ะเธอมาอุดอุดอุดจูดจัดจาดอะไรกันเนี่ยอยากออกกล้อง อยากมีส่วนร่วม ไม่ได้นะ กำลังพูดคุยอยู่กำลังพูดคุยอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหอยากออกกล้องค่ะโหอยากออกกล้อง <laughs> ค่ะ ถามว่าราคาหมูตอนเนี้ย เราก็ภาวนาอยากให้ขึ้นเหลือเกินเพราะว่าตั้งแต่ขายหมูมาช่วงหลังเนี่ยเสมอตัวไม่เสมอตัวก็ได้กำไร นิดหน่อยไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยไปเลยค่ะพูดง่ายๆยังไม่ได้คุ้มกับค่าแรงของเราไปเลยได้เสมอตัว ส่วนใหญ่จะเป็นการเสมอตัวถ้าถามว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราเลี้ยงเขา ด้วยการเพาะขุนเอง ขุน ด้วยการมีแม่พันธุ์แล้วก็เพาะลูกนำมาขุนเองมันก็ลดต้นทุนในการซื้อหมูได้งั้นต้นทุนในการค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกลงใช่ไหมคะพอถูกลงแบบนี้มันก็โอเคหน่อยสำหรับคนที่มีหมู เลี้ยงและเพาะเอาเองใช่ไหมคะมันก็จะดีกว่า ตอนนี้เราก็ภาวนาว่าแนวโน้มที่เราได้ยินมาเนี่ยค่ะว่าราคาหมูจะปรับขึ้นอยู่เรื่อยๆเราก็ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะคนเลี้ยงหมูบอกได้เลยค่ะลำบากลำบากเพราะว่า ตอนนี้ บางเจ้าที่ซื้อหมูขุนมานะคะบางเจ้าที่เป็นพวกซื้อหมูมาขุนเองเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่นเป็นระงมเลยค่ะว่า ไม่ได้กำไรบางเจ้าก็ขาดทุนเพราะว่าด้วยต้นทุนตอนที่ซื้อหมูมาขุนนั้นนะพอช่วงราคาหมูกำลังแรงกำลังแพงใช่ไหมคะ ค่ะพอซื้อมาปุ๊บตอนนี้ราคาหมูมันลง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 เรื่อยๆ ก็ทำให้ตัวเองขาดทุนค่ะก็เนี่ยคืออีกภาวะเสี่ยงหนึ่งของการเลี้ยงสัตว์สิ่งมีชีวิตนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะโอเคค่ะอันนี้แก้วก็พามาชมหนึ่งข้อนะคะข้อนี้ก็คือรอมาจับก็คาดว่าอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์อะค่ะพอเขาสามารถระบายหมูที่เขาซื้อไปเขียงที่มาซื้อกันประจำนะคะระบายของเขาหมดปุ๊บเขาก็จะมาจับข้อนี้ต่อไปอะค่ะโอเคค่ะจะพาไปชมอีกข้อต่อไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ พามาชมแรนแรนแรน อีกหนึ่งข้อค่ะอันนี้อุ๊ยขอโทษนะคะ หมูไม่เคยได้ยินเสียงคนพูดก็จะตื่นนิดนึงอะค่ะ เพราะปกติพ่อจะเป็นคนเลี้ยงหมูขุนค่ะแกจะเลี้ยงเป็นคนเลี้ยงแม่หมูแม่พันธุ์กับเพาะลูกหมูใช่ไหมคะ พอแกมาพูดเนี้ยนิดหน่อยก็แตกตื่นตกใจค่ะ วัยรุ่นที่ตกใจค่ะค่ะอันนี้คอกนี้จะมีทั้งหมดตอนแรกนะคะ มีทั้งหมด9ตัว บังเอิญว่าคลอดออกมาปุ๊บคุณแม่ รุนแรงไปหน่อยค่ะกัดค่ะเพราะว่าลูกเลี้ยงตัวอ้วนใหญ่เกินไปพอออกมาปุ๊บด้วยความเจ็บปวดของแม่เขาค่ะกัดลูกเลยค่ะ กัดลูกแก้วช่วยไม่ทันค่ะ แก้วช่วยไม่ทันเขาแหวงกัดลูก ที่หลังนะคะ ออกมาปุ๊บก็กัดลูกไม่รอดค่ะก็เลยทำให้เหลือแค่8ตัวสำหรับคอกนี้นะคะ ค่ะก็อายุประมาณหมูขุนต้นคอกนี้นะคะอายุประมาณ4เดือนค่ะ เราไม่ได้เร่งนะคะเราไม่ได้เร่งในการที่จะอาหารเพราะว่าด้วยราคาค่ะเหมือนตอนนี้เราเลี้ยงหมู พยุงราคาพูดตรงๆเลี้ยงหมูพยุงราคาค่ะเพราะว่าราคาตอนนี้ไม่ดีพอไม่ดีปุ๊บเราก็เลยไม่ได้ทำการกระตุ้นเลี้ยง เลี้ยงปกติไม่ได้มีการกระตุ้น ถ้าราคาหมูดีเราก็จะกระตุ้นทำให้เขา โตไวกว่านี้มีน้ำหนักมากกว่านี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ ด้วยราคาหมู ที่บ้านแก้วนะตอนนี้ค่ะเมื่อเดือนก่อนแก้วขายไป50แล้วพวกกันขายไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็ยัง50อยู่แต่บางเจ้าก็ซื้อ48นะคะอันนี้คือราคาเขียงประจำที่ให้เรา คือถามว่าการเลี้ยงหมูถ้ามีเจ้าจับประจำหรือเขียงประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีสำหรับคนเลี้ยงเพราะว่าถ้าเราไปขายให้กับพ่อค้าคนกลางหรือว่าเขียงหมูจร เราจะถูกกดราคาค่ะเราจะถูกกดราคามันเป็นสัจธรรมจริงๆค่ะถ้าเราไม่มีแหล่งระบายหมูของเราประจำเราจะถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลางจากเขียงหมู ที่ว่าขาจรที่มารับซื้อเราค่ะ อันนี้เราก็ยังพอมีเขียงหมูประจำที่ทำกันมาเก่าแก่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ ก็คือมารับซื้อทางเราก็ค่อยชั่วหน่อยค่ะค่ะคอกนี้ก็ประมาณ4 เดือนนะคะอายุหมูขุน ก็ที่บ้านจะเลี้ยงอาหารนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวแก้วจะซูมให้เห็นหน่อยนะคะเข้าไปไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันไล่ ดึงแก้วค่ะเพราะว่า ใครที่เข้าคอกหมูไปอะค่ะจะถูกดึงถูกดันถูกกัดถูกอะไรเงี้ยค่ะธรรมดาค่ะเหมือนสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในพื้นที่อาณาจักรเขาเขาก็จะทำการอย่างเงี้ยค่ะ ดูแหมอยากออกกล้องค่ะ อยากออกกล้องอยากออกกล้องอยากออกกล้อง <laughs> ค่ะทำไมคะ โอ้ย ค่ะก็ พาไปดูอาหารก่อนนะคะเดี๋ยวแก้วจะซูมให้เห็นนะคะอาหาร ที่บ้านนี้จะเลี้ยงอาหารเม็ดนะคะผสมกับอาหารผสมเอง ก็จะมีส่วนผสมเช่นข้าว หยิมมีลำนะคะ มีลำมีข้าวโพดมีถั่วนครแล้วก็มีแคลเซียมต่างๆยาเสริมยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นส่วนผสม ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับคนที่มีเครื่องผสมก็ใช้เครื่องผสมนะคะแต่ถ้าเกิดไม่มีใช้มือแมนนวลได้เลยค่ะ วางในพื้นที่ที่สามารถคลุกเคล้า เข้ากันให้เข้ากันนะคะแล้วก็เราก็เอาตักมา เราก็จะมีพ่อเขาจะเป็นคนผสมนะคะอาหารหมูขุนเนี่ยค่ะ ก็คือ อาหารผงเท่าใดกี่ตักแล้วก็ใช้อาหารเม็ดกี่ตักอะค่ะถามว่าตรงนี้นะคะแก้วบอกเลยประหยัดค่ะประหยัดถ้าเลี้ยงแก้วที่บ้านเคยเลี้ยงแต่อาหารเม็ดเพียงอย่างเดียวนะคะเมื่อก่อนเนี้ยจะเลี้ยงแต่อาหารผงผสมอย่างเดียวน้ำหนักดีค่ะน้ำหนักได้แต่เหนื่อยเพราะว่าพ่อกับแม่เลี้ยงกันแค่2 คนใช่ไหมคะคนแก่ค่ะ มันเหนื่อยการเลี้ยงอาหารผงอะค่ะที่ต้องผสมเองเพราะเราไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปใช่ไหมคะเราซื้อส่วนประกอบมา ส่วนผสมมาแล้วก็เอามาคลุกเคล้าค่ะมันเหนื่อยสำหรับคนแก่2คนพออายุมากขึ้นเราก็ใช้วิธีอาหารเม็ด คราวนี้อาหารผงเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะเลี้ยงแต่ด้วยอาหารเม็ดอาหารเม็ดอย่างเดียว หมูตัวโครงสร้างได้ค่ะแต่น้ำหนักไม่ได้แกบอกเลยน้ำหนักไม่ได้น้ำหนักสู้อาหารผงไม่ได้สำหรับประสบการณ์ในการเลี้ยงของที่บ้านนะคะต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะว่าแต่ละพื้นที่แก้วก็ ไม่ได้การันตีว่าจะต้องเป็นแบบที่แก้วพูดหรือเปล่าแต่อันนี้จากประสบการณ์การเลี้ยงของที่บ้านเนี่ยค่ะ ถ้าเลี้ยงอาหารเม็ดอย่างเดียวอะโครงสร้างได้หุ่นได้แต่น้ำหนักไม่ได้น้ำหนักไม่ผ่าน ดังนั้น เราก็เลยต้องกลับมาเลี้ยงอาหาร ผสม ไปด้วยค่ะปนกันไปด้วยถึงจะได้ทั้งโครงสร้างแล้วก็น้ำหนัก ค่ะก็ถามว่าตอนนี้ เราก็เลี้ยงสูตรนี้ถามว่าช่วยประหยัดด้วยค่ะเพราะลำพังอาหารเม็ดอย่างเดียวอะ ต้นทุนมันทำให้ต้นทุนสูงพอต้นทุนสูงปุ๊บแล้วยิ่งราคาหมูณขนาดเนี้ยแก้วบอกได้เลยมีแต่ขาดทุนไม่เสมอตัวแล้วค่ะขาดทุนเลยถ้าเกิดเลี้ยงแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวนะคะที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่าเราใช้อาหาร2รูปแบบก็คือ อาหารเม็ดและก็อาหารผสมอาหารผสมคือค่ะทั้ง2อย่างนะคะนี่นะคะแหมอยากออกกล้องค่ะต่อไปจะพาไปชมนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูขุนอายุ เกือบเกือบเดือนนะคะที่พากมาขุน ค่ะเกือบเกือบ1 เดือนค่ะ อันนี้ ถามว่ามีทั้งหมด 1 2 3มีทั้งหมด9ตัวนะคะแต่ ตุยไป1ตัวค่ะไม่สบายเป็นปอดบวม ถามว่าหมูตอนนี้ ที่น่า เป็นห่วงแล้วก็พบเจอกันบ่อยๆนะคะคือรักษาเรื่องปอดเพราะว่าเขามีอาการไม่สบายตั้งแต่อยู่กับแม่แล้วตั้งแต่ยังไม่ได้พากนะคะแต่เราก็ประคับประคองมา จนกระทั่งพาออกมาอยู่กับพวกพี่น้องเขาได้ อยู่ได้ประมาณ7 วันนะคะก็ตุยค่ะเอาไม่อยู่ค่ะ ขนาดเราประคับประคองพยายามให้เขากินจับแยกกินนะคะเอาไม่อยู่ค่ะพอเอาไม่อยู่ปุ๊บ ก็ตุย สุดท้ายก็คือ ตุยค่ะ พากออกมาได้7ขุนประมาณเกือบเกือบ1 เดือนค่ะ ค่ะมี8ตัวนะคะค่ะต่อไปพาไปชม อันนี้ก็จะเป็นเคส หมูขุนอายุประมาณ4 เดือนนะคะ4 เดือนคือมันจะออกไล่ๆกันนะคะหมูของที่บ้านแม่หมูค่ะจะออกเป็นชุดๆไล่ๆกันชุดหนึ่งจะมี 7-8 ตัว 7-8 แม่ใช่ไหมคะก็จะออกลูกไล่ๆกันแต่ในขณะชุดนั้นน่ะอาจจะมีบางแม่ที่มีปัญหาไม่ได้ลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียใจไปอะค่ะค่ะคอกนี้นะคะแม่เขาจริงๆคลอดมาต้อง11 ตัวค่ะคอกนี้นะคะชุดเนี้ย แต่เหลืออยู่6ตัวมาถ้าไม่พากออกมาปุ๊บ มันจะทำให้เกิดการสูญเสียได้เพราะพวกนี้อาจจะรุมกัดดากที่หลุดออกมาของ หมูตัวนั้นก็เลยทำให้เกิดการสูญเสียเราเลยจำเป็นต้องพาออกมาค่ะคราวนี้เท่ากับว่าคอกนี้ ก็เลยเหลือ5ตัวจาก11ตัวนะคะ เพราะว่าที่มันเหลืออยู่6จากแก้วเลี้ยงผิดพลาดค่ะ เพราะที่บ้านเลี้ยงอาหาร โดยการใช้อาหาร ข้าวน้ำค่ะ ต้มใช้ข้าวกล้องต้มให้แม่หมูใช่ไหมคะผสมกับข้าวรำที่ผสมเองคือใช้2อย่างบวกปนกันแต่แก้วอ่ะ ดันไปให้กับข้าวที่มีรสชาติเผ็ด ให้กับเขากินแล้วก็พอเวลาลูกกินนมเขาปุ๊บลูกท้องเสียเอาไม่อยู่ค่ะตายไป5ตัวเลยค่ะเสียดายมากยอมรับเลยว่าเสียดายมากๆเกิดจากความผิดพลาดที่เรา ไม่ทันได้ชะล่าเหมือนเป็นการชะล่าใจไม่เคยเกิดนะคะไม่เคยเกิดว่า จะผลเสียร้ายแรงตามมาขนาดนี้เราไม่เคยเกิดเพิ่งจะเกิดครั้งแรกทำให้สูญเสียลูกหมูไป5ตัวสำหรับคอกนี้ก็เลยทำให้รู้ว่า แม่หมูที่ให้นมลูกเราจะให้กับข้าวที่มีรสชาติเผ็ดจัดจ้านเขากินไม่ได้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดหมูช่วงหมูแม่หมูกำลังตั้งท้องหรืออะไรเงี้ยให้ได้ค่ะ เป็นการเพิ่มรสชาติด้วยเขาชอบแต่ถ้าเกิดแม่หมูที่กำลังให้นมลูก ไม่สมควรที่จะให้อาหารรสเผ็ดจัดจ้านเลยค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้น แม่หมูกินดีค่ะกินคล่องกินอร่อยแต่ผลเสียไปตกกับลูกเขาค่ะเวลาที่กินนมลูกท้องเสียค่ะและเอาไม่อยู่ทำให้เสียไป5ตัวนะคะค่ะ คอกนี้ก็อายุหมูขุน4เดือนนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ แตนแตน คอกนี้ค่ะคอกนี้มี3ตัวเนื่องจากว่า คอกพี่น้องเขาทั้งหมดมีทั้งหมด14ตัว เราจับภาคแยกออกมาด้วยเหตุผลที่ว่าไอ้3ตัวเนี้ย ตัวจ้อนตัวเล็กแกต้องนำมาเลี้ยงนมก่อนเพราะไอ้ตัวพวกนั้นอะ ไซส์มันกินนมเก่งกินอาหารเก่งแล้วตัวไล่ๆกันก็ไม่มีปัญหาไอเนี้ยจ้อนเล็กก็เลยต้องทำการผ่าออกมาแล้วก็ให้นมกิน เลี้ยงนมเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารเลี้ยงกล้วยจนกว่าที่เขาจะแข็งแรงแล้วก็ กินเก่งแล้วถึงจะ ตัดนมออกแล้วก็ไปเน้นอาหารเน้นอาหารให้เขาค่ะเพราะกินนมอย่างเดียวมันไม่อ้วน ค่ะเนี่ยค่ะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องพาออกมาถามว่าด้วยลูกหมู14ตัวอยู่ในคอกเดียวกันแออัดอยู่แล้วการกินการแย่งการอะไรไม่เพียงพอ รองที่ใส่เนี่ยมันก็มีแค่8ช่องใช่ไหมคะสำหรับหมูขุนไม่เพียงพออยู่แล้ว นี่ก็เหตุผลหนึ่งที่เลยต้องพาออกมาแล้วด้วยอะไรนะโครงสร้าง โตไม่ทันเพื่อนกินไม่ทันเขาเพราะจอนเล็กเราก็เลยต้องเอามาเลี้ยงเองต่างหากเลี้ยงนมโรงเรียนนะคะแกจะสั่งนมโรงเรียนจาก ดูจากในตอตอค่ะเขาจะสั่งจากตรงนั้นนมโรงเรียนสั่งจากตอตอเอานะคะค่ะ มันก็ช่วยได้นะคะทุกวันนี้แก้วอ่ะจะสั่งนมจากตอตอมาเก็บไว้ที่บ้านเพื่ออะไรเคสที่กรณีที่ว่าแม่ ออกลูกมาแม่มีปัญหาแม่ให้นมลูกไม่ได้ หรือว่าลูกเยอะเกินนมแม่ไม่เพียงพอ หรือไอ้เคสต่างๆมากมาย นมโรงเรียนช่วยได้แกบอกเลยค่ะ แกใช้นมโรงเรียนนะคะ คนอื่นอาจจะใช้นมผงนมสำหรับหมูโดยตรงหรืออะไรก็แล้วแต่ ใครถนัดมัน แต่สำหรับแก้ว ถนัดใช้นมโรงเรียน ค่ะ ก็จะใช้แบบนี้ แล้วก็เลี้ยงลูกรอด แก้วรับรองเลยรอด ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา คือเลี้ยงมากับตัวเองแล้วค่ะกล้าการันตีในส่วนตรงนี้ได้ว่านมโรงเรียนช่วยคุณได้ในกรณีที่ว่าแม่หมูมีปัญหาหรือลูกหมูป่วยเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินนมไม่ทันแย่งเขาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ ใช้นมโรงเรียนเป็นตัวช่วยนะคะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือหมูขุนที่พากมาสำหรับกรณีที่ว่า จ้อนเล็กกินไม่ทันพี่น้องเขาอะค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ แก้วจะมีหมูไซส์ประมาณนี้อยู่ประมาณ 32 ตัวค่ะ ตอนนี้ที่ว่า รอให้ได้ราคารอน้ำหนักรอองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างแล้วถึงจะปล่อยอะค่ะ มีทั้งหมด 32 ตัวสำหรับเซตนี้นะคะ ค่ะไอเซตเล็ก ๆ นั่นยังไม่นับนะคะ เพราะว่าอีกยาวนานค่ะกว่าจะขายได้ ค่ะ ต่อมา ก็จะมีอีกชุดหนึ่ง อีก2ชุด ส่วนใหญ่ที่แก้วผ้าออกมาแบบนี้นะ คะ จะเป็น หมูที่ว่ามีปัญหาค่ะ ไอ้2ตัวเนี้ย ตอนแรกแม่เขาคลอดออกมา ได้4ตัว แล้วก็แม่มีปัญหา คลอดยังไงเบ่งยังไงก็ไม่ออกสุดท้ายแล้ว ลูกตายในท้องเพราะว่า ลูกอยู่ในท้องนานแล้วแก้วเองก็ไม่กล้าล้วงใช่ไหมคะแม่เขาอะ ก็พยายามขับแล้วเบ่งแล้วเบ่งอีก แล้วตัวเราไม่ได้ช่วยล้วงไม่กล้าไงคะก็ทำให้เกิดการสูญเสีย ปรากฏว่าพอ ให้คนผสมพันธุ์ คนผสมเทียมอะค่ะมาช่วยดึงหน่อย ปรากฏว่าลูกตายหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราปล่อยระยะเวลานานเกินเวลาที่เขาทำท่าเบ่งแล้วถ้าเราช่วยล้วงเลย มันก็มีโอกาสที่ลูกเขาจะรอดใช่ไหมคะ เราปล่อยให้เวลาเนิ่นนานคือ วันกว่า2วันนะคะกว่าจะล้วงมันก็เลยทำให้เกิดการสูญเสีย แล้วประกอบกับแม่เขาไม่สบายด้วย ไม่ยอมกินข้าว ช่วงที่ว่าท้องแก่ใกล้คลอด ประมาณ 2-3 วันไม่กินข้าว ก็เลยเนี่ยเกิดการสูญเสียค่ะคลอดออกมาจาก4ตัวเหลือ2ตัว เพราะว่าแม่เขาทับตายค่ะ แม่เขาป่วย ปกติไม่เคยนอนทับลูกตายเลยนะคะ เพิ่งจะมาทับ ชุดนี้ค่ะ เพราะว่า ป่วย กระดูกกระเดี้ยง ไอเราคอกมันก็ไม่มีพื้นที่ใช่ไหมคะก็เลยจับไปอยู่กับน้องๆตอนแรกก็ประลองอาวุธกันค่ะประลองกำลังกัน ปรากฏ ก็ต้องยอมกันเพราะว่าสู้พี่ไม่ได้พี่เป็นตัวผู้ใช่ไหมคะแต่ไอตัวนั้นนะคะตัวผู้ไอสองตัวเล็กเนี่ยตัวเมีย ค่ะก็ไอสองตัวนี้ตัวเมียนะคะประลองวิชากันค่ะความแข็งกับพี่สู้พี่ไม่ได้ค่ะพี่ตัวเดียวแต่พี่แข็งค่ะตัวผู้จัดซะไอ้สองตัวนี้เงียบเลยไม่กล้าหืออือค่ะก็อยู่ด้วยกันให้เลี้ยงอยู่ด้วยกันอะค่ะ ค่ะแต่น้องเนี่ย ไอ้เส้นเนี้ยเพิ่งจะได้3 เดือนกว่าเองนะคะน้องเนี่ยไอ้นั้นอะได้เกือบ4 เดือน สวัสดีค่ะทักทายค่ะ สวัสดีนะคะทักทายนะคะค่ะ น้องกับพี่ก็น้องกำลังไล่ตามพี่แล้วค่ะตอนนี้ น้องกำลังไล่ตามพี่แล้วน้องกินเก่งค่ะต่อไปนะคะเป็นคอกนี้ ช่วงหลังเนี้ยที่บ้านชอบมีปัญหาคือแม่หมูมีปัญหาคลอดลูกออกมา คือลูกตายมั่งหรือไม่ก็ลูกเป็นมัมมี่มั่งคอกนี้ก็เช่นกันค่ะมีแม่เขาอะคลอดลูกออกมาได้4 ตัว แล้วก็ได้4 ตัวนะคะ ส่วน แล้วก็คลอดออกมาแล้วตายค่ะเป็นมัมมี่อีก 7-8 ตัวน่าเสียดายมากเท่ากับว่าคอกนี้ก็เลยเหลือ4 ตัวแต่พอดีว่าป่วยตายไป1 ตัวค่ะป่วยตายไป1 ตัวก็เลยเหลือ3 ตัวอันนี้ก็จะได้3 เดือนอายุหมูขุนได้ประมาณ3 เดือนนะคะ เหลือ3 ตัวค่ะ เท่ากับว่าช่วงนี้แก้วก็ที่บ้านก็จะเลี้ยงหมูขุนที่ว่า ประมาณชุดนี้เหลืออยู่อีก32 ตัวค่ะที่รอขาย รอได้อายุรอขายอะค่ะรอปัจจัยหลายๆอย่าง ถามว่าแนวโน้มเราก็อยาก ให้มันเป็นข่าวดีและข่าวจริงที่ว่าราคาหมูจะปรับขึ้นใช่ไหมคะราคาหมูจะปรับขึ้น ก็ดีสำหรับ คนเลี้ยงค่ะเพราะว่าทุกคนเลี้ยง มีการลงทุนมีการใส่ใจมีการดูแลมีทุกๆอย่าง ถ้าเกิดราคาหมูยังเป็นเช่นนี้คนเลี้ยงก็แย่ค่ะ ใช่ไหมคะทดท้อใจค่ะเหมือนเหนื่อยแล้วมันไม่ได้อะไรมันเสมอตัวค่าแรงก็ไม่ได้นะคะ <laughs> ได้แค่ทุนกลับมา ค่ะ ค่าแรงไม่ได้ก็เหนื่อยนะคะแต่พอว่าตอนนี้เห็นพูดว่ามีแนวโน้มราคาหมูจะปรับเพิ่มขึ้นในภาคนี้ค่ะในภาคนี้เราก็จะปรับขึ้นต่ออย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่องคือช่วงนี้พูดง่ายๆราคาหมูจะดีดตัวขึ้นแล้วจะไม่มีการลงแล้วคนฟังก็ชื่นใจหน่อยค่ะคนเลี้ยงคนในนี่ก็ชื่นใจหน่อยเพราะว่าราคาหมูร่วงมาหลายเดือน แย่เลยค่ะโอเคค่ะ ว้าตาตีอ่ะ ค่ะโอเคค่ะวันนี้แก้วก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าแนวโน้มราคาหมูณตอนนี้ ที่บ้านแก้วนะคะจะปรับขึ้นค่ะแล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่า ข่าวคราวที่เราได้มากับความเป็นจริงมันจะเป็นไปตามนั้นหรือว่าสวนทางกันค่ะสำหรับคนเลี้ยงหมูก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ อุดอุด อุดอุด